สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับผมวันนี้ผมมาหาอาจารย์แหลมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ท่านยุ่งจริงๆครับทำนานะครับเพราะว่าบางท่านก็ถามว่าไปต่อนกนะครับไม่ได้ชวนไปเลยก็คือ มันเป็นช่วงที่ยุ่งงานนะครับยุ่งงานแบบว่าลงนาเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับ
เอาอาจารย์แหลมสวัสดีครับเป็นไงช่วงนี้ใกล้เสร็จหรือยังข้าว
เอาครับสวัสดีครับ สูบน้ำเอาจากเขาเลยอาจารย์
สูบอีก
ครับมันน้ำท่วมไหม น้ำท่วมเขา
โอ้โห
ไห้ที่มันเคยได้เขาแหละสามไห้แต่มันเข้านี่ก็เป็นหัวใจมันแหละ
ครับ ครับ
วันนี้ปืนไปบ้านก็เมียเอาอีกแล้วเน่าอีกแล้ว
ครับ
นี่
แต่ว่าผมได้ยินข่าวดีว่า นก วันนั้นที่ผมไปถ่ายที่รอบนั้นคือยังไม่ขันใช่ไหมอาจารย์แหลมนกป่า
ครับครับบ่ขันนี่ขันแล้วนี่ขัน
ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับตัวนี้อัปเดตอาการหน่อยครับ
โอ้เห่าครับเห่าเห่า เห่าเห่า
คึกแล้วใช่ไหม
ครับพอ
ผมก็ว่าอยู่มันน่าจะคึกได้แล้วนกอ่ะ
นกมัน ผมอยากมันติดฝนหลายอย่างติดฝนก็ยังเหมือนที่ผมบอกกับอาจารย์ว่า
อ่า
นกมันจะฆ่าฝน
ครับ
เพราะ มันงานได้มือหนึ่งสองมือมันก็เห่าเลยนกขันเลยเด้
ครับ
มันก็เสียงทั้งผู้กับเสียงยังก็ได้ยินเสียงกัน
ครับแต่ว่าตอนก่อนหน้านั้นคือ
บ่มีหยัง
ฝนมันตกแบบตลอดเนาะอาจารย์แหลมเนาะตกทุกวันนะครับ
แมนแมนแมน บาดนี้น้ำหมดท่วมให้หน้าเนี่ยบาดนี้ท่วมให้หน้ามันบ่มีหม่องเขาลงไปกินไหมอันนี้ที่มันซ่องยาวนี่ที่มันเขาซุปผมเอาไปว่านซ้ำอีกนี่
อ่า ครับ
นี่เพราะว่ามันน้ำบก
เพราะว่าฝนเริ่มเบาบางครับตอนนี้ก็แดดเต็มที่แล้วเพราะว่าพวกผมก็ไปต่อนก
แมนครับ แมน แมนแดด เดี๋ยวนี้หาวหลายแล้วนกนี่ผมยังไม่ทันได้ไปซื้อข้าอยากอยู่
นะครับ ครับผม เอาล่ะพี่น้องครับก็ สงสัย ทุก คลิปทุกสาขาเนี่ยมันต้องมีดราม่าหรือเปล่าครับผมก็เลยงงเหมือนกันนะ
ดราม่า
ดราม่าแล้วค่อยจะดังหรือว่ายังไงจะแหลม
จากคนดราม่าไปได้อาจารย์
มันต้องมีดราม่าสักหน่อยหรือเปล่ามันถึงจะดังเหมือนคลิปอื่นๆเขานะครับช่องอื่นเขาพวกดาราก็มีดราม่ากันเนาะ
ต้องมีคนมามันบ่
ต้องมีดราม่าบ้างเลยครับถึงจะดังนะครับผม
ครับ เนี่ย
เนาะผมก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับพี่น้องครับเพียงแต่ว่า ท่านคอมเมนต์มานี่ก็เข้าใจอยู่ครับว่าท่านอยากจะให้ ช่องนี่มันดีนอกจากแล้วนอกจากให้ช่องมันดีให้ช่องมันเห็นจะๆนะครับก็เข้าใจท่านอยู่ครับอย่างเช่นเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์ท่านนี้นะครับผมท่าน คอมเมนต์มานะครับประมาณ 2-3 คลิปนี่แหละนะครับผมก็ แคปเอามา สัก2คลิปแล้วกันนะครับคลิปแรกก็เมื่อ3 เดือนที่แล้วอาจารย์แหลม
ครับ
นะครับ เนี่ยนะครับคอมเมนต์ว่านะครับอยากให้ตั้งกล้องด้วยอาจารย์นะครับ น่าจะเขียนคำว่าติดตามคุณมานานนะครับแต่ไม่ เห็นจะสักทีนะครับเห็นแต่ติดแล้ว เห็นแต่ติดแล้วติดเฉลยเยอะมากแต่เฉลย อะไรนี่น้อยนะครับอยากให้ ตั้ง อะไรตั้งกล้องใช่ไหมครับแฟร์ครับเหมือนโกหกเลย
อ๋อไปโกหกกันยังเนาะ
ครับ
โอ้ผมบ่โกหกดอกหักไปโกหกยังแต่อยากให้ตั้งกล้องก็ตั้งได้ซื้อกล้องไว้ผมแม่ราคาแพงซุ่มผมสิซุ่มให้เบิ่งเลย
ครับ ครับ
ซุ่มให้มันจังหวะมันให้มันเห็นเลย
ครับ
บ่ได้ไปโกหกดอก ก็สิบ่ฟังออกติเสียงมันบ่มีภาพ มันก็ได้ยินเสียงมันอยู่
ครับ
ก็เสียงมันเนี่ยตีปัวมันก็ได้ยินเนี่ยนี่หันไปมันคนได้ไปจับเอาใส่ได้นี่นกคู่อะไรกันกากเสียงมันเนี่ยเหยียบเป๊ะโดนดังปูปั๊บปั๊บผมก็รู้แล้วว่านกมันเหยียบมันเนี่ยเพียงแต่ว่าเฮาบ่มีไทยซื้อ
ครับ
บ่ไปเผาไปตัวคนอย่างเนาะเขียนมาป่านนี่มาตัวยัง
ครับ ครับ
มันบ่ดีหาตัวยัง
อาจารย์แหลมได้ยินนี่
ไข่แท้ไข่แท้เขาหาตัวดอกเจ๊งกับว่าเจ๊งบ่เจ๊งกับว่าบ่เจ๊งแล้วก็บ่ให้คนไปพร้อมนก
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามันบ่เจ๊งก็เสียของอีกคือ
ครับ
คนเฮา
คือสังเกตนะครับที่ตั้งแต่ผมทำคลิปมานี่ก็คือ ผมทำคลิปให้ความรู้เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นแม่นครับ
ผมทำคลิปให้ความรู้ ถ้าผมไม่มีความรู้จริงเนี่ยนะครับคนก็คงจะไม่ติดตามนะครับไม่ดูไม่อะไรขนาดนี้
ได้นกหน่อย
นะครับ
ได้นกหน่อย กับนกหน่อยตัว ดุกสเปสปาเอามาอย่างบ่เลี้ยงอย่างเลี้ยงเสียเวลาเลี้ยงเสียเขาเนาะ
ครับ
เขาก็คัดเอาแต่ตัวมันเนี่ยผู้ใดก็เขาก็คัดเอาที่มันคัดนุนแหละนกมีคำมีวาแหละมันยังเอา ไอ้ที่ว่าก็ออกก็กวักเนี่ยบ่เอาเด้เลยนกก็ได้
ครับ ครับไม่แต่ว่าผมแบบเหมือนโกหกเนี่ยแสดงว่า
เฮ้ย
คิดว่าเหมือนแบบว่าเราเอานกไปใส่พะเนียดหรือเปล่าอาจารย์แหลมน่าจะประมาณนั้นไหม
บ่มีนิสัย บ่มีนิสัยแบบนั้นนก
ครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าท่านนะครับแต่ว่า อันนี้คือผม นกที่แบบว่าเราไปต่อแล้วนี่แอบเอานกไปใส่พะเนียดนี่ บอกเลยนะครับว่า ไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำแม้แต่นิดเดียว
แต่ว่าถ้า
นะครับ
เพิ่นอยากฮู้ก็ มาหาสิพาไปต่อให้นั่งเบิ่งเฝ้านกเลยนี่ว่ามันผมได้เอาจับใส่บ่
ครับเพราะว่าถ้าเหมือนโกหกนี่ก็แสดงว่าเราเอานกไปยัดใส่พะเนียดแล้วก็ไปถ่ายว่าติดอะไรประมาณเนี้ย
แสดงว่าเพิ่น เคยเฮ็ดได้บุเพิ่นยังบอกเพิ่นสิเป็นเพิ่นเคยเฮ็ดได้บุ
ฮะ
เพิ่นเลยสิคิดว่าผู้อื่นเป็นคือเจ้าของ
ไอ้ครับผมก็ไม่ได้กำหนิหรอกคือผมเอาวิกฤตของท่านนี่นะครับมาเป็นข้อดีซะมากกว่าก็คือผมแนะนำเลยนะครับคือ อย่าเอานกนะครับที่ เราต่อได้แล้วเนี่ยไปใส่พะเนียดนะครับซึ่งมันจะทำให้นกฝึก นะครับหรือนกต่อเรานี่ติดเป็นนิสัยครับพี่น้องครับอย่าทำโดยเด็ดขาดครับท่านอาจจะเก่ง ตรงนี้นะก็คือถ่ายคลิปเนี่ยก็คืออาจจะเอานกไปยัดแต่พอไปต่อจริงเนี่ยนะครับนกมันจะไม่เอาครับนกมันจะไม่เอาไม่เล่นเลยนะครับมันรอให้ อย่างเช่นว่าอาจารย์แหลมเป็นคนทำเนี่ย ไปต่อกับเพื่อนเนี่ย ต้องนกตัวนั้นต้องรอให้อาจารย์แหลมเอานกไปใส่พะเนียด ครับมันถึงจะได้ครับ นกมันฝึกยังไงก็ได้อย่างนั้นนะครับนก
โอ้ยแต่จะไปเฮ็ดได้สั่นก็จะไปเรียกเสียนเขาอย่างไป
ครับนั่นแหละคือประเด็นที่ผมเอาวิกฤตของท่านเนี่ยนะครับมาเป็นโอกาสพูดให้กับมือใหม่เส้นใหม่นะครับผมก็เข้าใจว่าท่านหวังดีแหละอาจารย์แหลม
ครับ
เพียงแต่ว่า ผมนี่ถือเป็นกฎข้อห้ามที่ห้ามทำเด็ดขาดเลยก็คือเอานก เฉลยอยู่ในกรงหรือในกรงรวมเนี่ยนะครับไปวางใส่พะเนียดนี่โอ้อย่าเลยครับพี่น้องครับ
บ่มี
มันจะเสียนกครับถ้าอย่างนั้นคือไม่ต้องฝึกนกครับถ้าอย่างนั้นก็คือ
ก็ต้องไปเรียนพร้อมหมดละเสียเวลา
ครับผมไม่ต้องไปเล่นแล้วครับไม่ต้องไปต่อหรอกอย่างนั้นนะครับ
ไปเฮ็ดเองไปเฮ็ดอะไรตัวคนเฮ็ดเอง
ครับผมเพราะว่าสังเกตว่าหนึ่งก็คือผมไม่ทำอยู่แล้วผมถือว่าเป็นกฎข้อห้ามเลยนะครับห้ามเด็ดขาดเลยนะครับตรงนี้ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด นะครับแล้วก็สอง ผมนี่ก็คือจะไม่ สังเกตไหมอาจารย์แหลมว่าปีหนึ่งเนี่ย ผมแบ่งนกกี่ตัว
บ่อาจารย์บ่เคยแบ่ง
เอา คิดดูครับว่าทำไมผมต้องเอานก ไปใส่พะเนียดเพื่อที่จะแบ่งนกหรือว่ายังไงผมไม่ได้แบ่งเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
บ่แบ่งครับบ่แบ่ง
ครับผมจะไม่มีนิสัยที่จะแบ่งนก นะครับอย่างเช่น
ผมนี่
ผมแบ่งแพงที่สุดก็คือแบ่งเจ้าเป็ดนั่นแหละครับให้อาจารย์แหลมนี่แหละ
คบกับอาจารย์มา แต่อาจารย์เริ่มถ่ายคลิปที่แรกเลย คู่กันสมัย ช่างผู้ผาเฮ็ดพะเนียด ผมเริ่มส่วนนั้นมันสิดังมีช่างผู้ผาแล้วก็ย้ายบุญที่เฮ็ดพะเนียดนกเขานี่
ครับ
แล้วอาจารย์ก็เริ่มช่วงนั้นยังเป็นนั่นอยู่ยังเป็นช่วงนึงไม่อาจารย์ที่บอกเล่าได้ช่วงนึง มาเดี๋ยวมาก็มาใส่ชุดสูท ช่วงนั้น ผมติดตามอาจารย์มาตอนหลังผมขายนกบางอ่างไป
ครับ
แต่ตอนอาจารย์อยู่พี่อยู่โรงเรียนพี่อัน อีหยังอันที่บ้านตอนที่อาจารย์พักอยู่หอบ้านนี่พี่หอโรงเรียนพี่ ช่วงนั้นผมเบิ่งคลิปอาจารย์มาที่แรก
ครับ ครับ นั่นแหละก็คือผมนี่คือไม่เป็นคนที่แบบว่าจะแบ่งนกนะครับ
บ่อาจารย์อยู่อาจารย์มานี่อาจารย์อยู่บ่ใครแบ่ง
ครับ
มีแบ่งให้ผมนั่นย้อนแฟนคลับด้วยนั่น
ครับ
บักเป็ดเนี่ยผมติดตามบักเป็ดมาส่วนนั้นอาจารย์สิมี บักเป็ด บักสอง ส่วนนั้น
ครับ
บานี่ อาจารย์มาเลยผมก็เลยเห็น ติดตามบักเป็ดมานั่นแต่ตัวแรก จนฮอดตัวที่11ที่ผมขอแบ่ง
ครับ
มันผมก็เลยว่า นั่งกินเหล้ากับอาจารย์อยู่น่ะก็เลยขอก็ได้ย้อนแบ่งเนี่ยนั่นอะไรก็ไม่อยากแบ่งก็ได้ย้อนแฟนคลับเนี่ยเพิ่นให้
ครับผมอันนั้นก็คือ
นั่นมาผมยังไง ผมยังบ่ถึงคุณของแฟนคลับเลยเพิ่นให้มานั่น
ครับคือ นิสัยผมนี่คือผมจะไม่ค่อย
บ่
ผมไม่แบ่งนกคือไม่ใช่ไม่ค่อยครับผมจะไม่แบ่งนกเลยอาจารย์แหลม
แบ่งแล้วก็ ปล่อยถิ่มบ่ดีแล้วก็ปล่อยถิ่มเลยอาจารย์
ครับ เอาถ้าเกิด ท่านคิดว่าผมโกหกเหมือนว่าเอานกไปใส่พะเนียดนี่อย่างเช่น ตัวก่อนที่ ล่าสุดผมไปต่อกับอาจารย์แหลม
ครับครับ
ตัวนั้นคือนกขาขาดใช่ไหมอาจารย์แหลม
แม่นนั่นแหงเขาเจ้าสิพนามครับถ้าเขาจะไปใส่เอานกที่ว่าทรมานสัตว์อะไรมันของจริงเนาะ
ครับ
เขา
แสดงว่าถ้าผมไปทำอย่างนั้นแสดงว่าผมต้องเอามีดไปตัดขา <laughs> ไปตัดขานกเพื่อเตรียมงานนี้โดยเฉพาะ
ครับ
ซึ่งก็ไม่ใช่ วิสัยทัศน์ของผมอยู่แล้วเพราะว่าผมเล่นนกเชิงอนุรักษ์อยู่แล้วผมไม่ได้ไปทำลายนกแม้แต่
บ่
ทำกับข้าวผมก็ไม่กินนะครับนกเขา นะครับ
แม้กระทั่งเอาเขาไปตัดขามัน มันกับบ่คู่ดอกอาจารย์นกตัวนั้นมันคู่เนี่ยล่ะ นกตัวนั้นมันคู่เนี่ยล่ะคู่ใส่บักกันขาด่วนมันคู่เอาถ้าเขาไปตัดขาแล้วเขาจะไปใส่พะเนียดจะได้มันสิไปคู่มันเจ็บแม่นกแม่
<laughs> ครับ ครับ
โอ้คือตั้งเบิ่งแต่แล้วตีปีลูกเขาบ่จะไปเฮ็ดเอาโอ้ยบ่แม่น
นั่นแหละครับ
ผู้ใดสิไปเฮ็ดเป็นบ้าแล้ว
ผมจะไป โกหกนี่คือมันเป็นไปไม่ได้ครับพี่น้องครับสังเกตล่าสุดเลยคือตัวที่ขาด้วนแล้วผมก็ปล่อยไปด้วย
บ่
วันนั้นผมปล่อยทั้งสองตัวอาจารย์แหลมวันนั้น
นกอาจารย์อยู่ในค่ายนั่นติดตามเบิ่งรถซุ่มเพิ่นได้เฉลยนั่น
นะครับ
มันไปก็นั่นนี่แหละนกมันสิมันอยากบ่ ถ้าตัวไหนบ่ไปคือบักดำพ่องกันนกเขาไปขนาดได้หาตัวอาจารย์ปล่อยอยู่กลางนั้นพอควรบอกว่าบ่ควรว่าโอ้คือบ่มาให้อาจารย์ปล่อยถิ่ม
ครับ ครับ ครับนั่นแหละก็คือนี่แหละ
เราสิบ่ให้ผู้ใดเลยอาจารย์
สังเกตง่ายๆครับก็คือหนึ่งดูนกนะครับดูนกก็คือ เวลานกผมได้เนี่ย
แม่น
มันจะเป็นตัวเดิมไหมนะครับเนาะมันจะเป็นตัวเดิมไหมนะครับนกเป็นยังไงนะครับเพราะว่านกผมไม่มีแน่นอนขาขาดในค่าย
แม่น แม่น
<laughs> ไม่มีผมไม่ได้ต่อได้นานแล้วครับนกขาขาดเนี่ย
แต่บักกันนิ้วโค้งผมนั่น ขนาดนิ้วอาจารย์นี่เอาขึ้นมาให้ผมนั่น
ครับ
มันผมเลยว่ามันดินมัน
ลูกนกอีกใช่ไหมอาจารย์แหลมผมได้
แม่น
เราจะไปเลี้ยงไว้ตอนไหนลูกนกก็ไม่มีอีกนะครับนั่นแหละ
บ่มี มีผมตัวผู้เดียวตัวเลี้ยงไว้
ครับ อันนี้ไม่ได้ดราม่านะครับแต่ว่าผมอยาก เน้นตรงที่จุดว่า สำคัญเลยคือข้อห้ามสำหรับผมเลยคือเวลาฝึกนกนี่ครับก็คือต้องให้เขาได้เฉลยจริงครับพี่น้องครับอย่าไป
แม่น แม่นแม่นแม่น
เอานกใส่พะเนียดอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้ครับมันไม่ได้ มันขัดต่อหลักการที่เป็นเซียนนกแล้วก็ฝึกนก
แม่น
นะครับ
อันนั้น เฮาอันนี้เฮาเปิดคลิปมาเอาเปิดคลิปมาเฮาจะไปเฮ็ดจังซี่
ครับ
มันเสียชื่อเสียงเฮาเนาะเฮ็ดหยัง
ครับ อันนี้คือ3 เดือนที่แล้วนะครับ มีล่าสุดอีกล่าสุดคือผมไปต่อนกกับพ่อบัตรใช่ไหมครับก็คือนกที่ ผมได้เฉลยตัวล่าสุด นะครับก็คอมเมนต์มาอีกนะครับ
บักผู้พันเอาไปสิบอก
ครับเจ้าหลีภูพาน
บักผู้พันได้เลย
ครับเจ้าหลีภูพานก็คอมเมนต์นะครับท่านไปดูได้เลยครับผมไม่ได้กล่าวหาท่านแล้วก็มีหลักฐานก็คือ
ลา
ท่านไหนครับอาจารย์แหลมท่านโพสต์บอกว่าพอเถอะครับทำคลิปแบบนี้ถ้าเก่งจริงตั้งกล้องถ่ายเหมือนช่องอื่นเขา
เราก็ตั้งให้ได้ซื้อกล้องมาให้ตั้งให้เบิ่งเดี๋ยวต้นบักตัว
นะครับ ครับ ต้องขออภัยครับช่องเราเป็นช่องที่
เอาบ่ได้ไป
ยากจนครับ
หนึ่งเฮาถ่ายอยู่แต่ว่าเฮา เขาบ่ได้เน้นที่ว่านก ที่ว่าเขาสิแบ่งเด้ เขาเน้น เนื้อหาสาระที่ว่าไล่ ค้นหาไล่ค้นหาสลับปีกที่จุดที่เขาเบิ่งของนกเด้
ครับ
แต่ซุมเขาเจ้าโทรมาหาผมนี่ เขาเจ้าเล่นนกมา5 ปี จากเขาเจ้าเล่นนกก็เป็นเบิ่งก็เป็นเราก็ว่าได้เบิ่งคลิปอาจารย์นี่ทีนี้ตัวเราว่าอะไรล่ะนี่ เราก็เบิ่งเป็นเราว่าไล่ตัวใดมันสิมันตัวใดข้อไล่ข้อมันสิมีอัน
ครับ คารม
คารมเขาก็เบิ่งตามที่อาจารย์ แต่ว่าถ้าผมนี่เรียนมานี่ อายุ18 ปีฮะที่ผมนี่เจ้าผู้โทผมก็จำได้บักสองเลยแต่ผมยังบ่ฮู้เนาะ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านนะครับ
เจ้าผู้โทก็ได้
ที่หวังดีเนาะอาจารย์แหลมหวังดีว่าอยากจะให้แบบว่า
แม่นะครับ
มีคลิปมีอะไรผมก็เข้าใจอยู่ครับ
แม่นะครับ
แต่ว่า มันต้องมีทุนนิดนึงครับ ตรงนี้
แม่น
มันต้องมีทุนนิดนึง
มีทุนอันนี้มัน คือไข่ไงเขาพู้นแหล้ว
ครับ มันต้องมีทุนแบบว่ากล้องตัวใหญ่สักนิดนึงก็คือต้องลงทุนอีกประมาณ
แม่นะครับ
5-6 หมื่นนะครับก็ประมาณนั้นมันถึงจะชัดเจน
แม่นะครับ แม่นอันนี้เขาก็
ครับ
เขาเอาแบบเศรษฐกิจ ตามเจริญแล้วพ่อว่าพ่อแล้วเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ผมก็พยายามก็คือให้ท่านฟังเสียงเอานะครับ
แม่นฟังเสียงเอา
ครับ เพราะว่า เซียนนกนี่คือมันโกหกกันไม่ได้หรอกครับพี่น้องครับ
บ่ครับ
เพราะว่าท่านดูออกหมด
แม่น
นะครับถ้าเกิดว่าผมโกหกจริงนี่ผมเอานกไปใส่พะเนียดนี่ทุกคนต้องคอมเมนต์แล้วว่าอาจารย์เอานกใส่พะเนียดหรือเปล่าใช่ไหมอาจารย์อาจารย์เอานกมาจากบ้านหรือเปล่าก็เขาก็คอมเมนต์มาหมดแล้วครับ
ครับ มันเบิ่งยากอาจารย์
ไม่ใช่เพราะว่าท่าน คอมเมนต์คนเดียว
ถ้าเขาจะเอานกไปใส่ มันก็ใส่มันก็ ให้ฟังเสียงนกเอาถ้านกไปใส่ปั๊บ แล้วเอานกลงมาว่างไว้มันสิมีวันนี้อันนี้อาจารย์ไทยนี่มันมีเสียงคู่เสียงนก มันเล่นอยู่ในพะเนียดเนี่ยมันดังก็แลกก็แลกก็แลกสลับไปสลับมาซ้ำหนึ่งเขาก็รู้แล้วว่านกเขาไม่ได้ไปนั่นหรอก
อ่า ครับ
แล้วมันบ่เข้าเสียงเดียวเปี้ยนปั๊บปั๊บเราก็รู้แล้วว่ามันถือแล้วนะพะเนียดผู้ใดจะไปจับเอานกก็จะไปจับได้เอง
อ่า
เฮ้ยมันคิดอันนั้นคือเขาเจ้าคิดแบบเด็กน้อยใช่ดอก คิดเขาเจะว่าวิเคราะห์เบิ่ง
ครับผมอ่ะเอาล่ะพี่น้องครับอันนี้ก็ ถือว่าจะเป็นดราม่าหรือเปล่าผมก็ไม่ผมไม่คิดจุดนั้นนะครับผมจะมองข้ามครับผมจะมองข้ามแต่ว่าผมเอาวิกฤตที่ท่านพูดนะก็คือท่านคิดว่าผมโกหกก็แสดงว่าข้อเดียวก็คือเอานกไปใส่พะเนียดเท่านั้นแหละเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นข้อห้ามหลักของผมเลยเวลาฝึกนก นะครับห้ามเด็ดขาดเลยครับนกมันต้องได้เฉลยของมันเอง
แม่น แม่น
นะครับไม่งั้นคุณก็ต้องรอป้อนนะครับรอป้อนเอานกใส่พะเนียดไปต่อกับเพื่อนก็ต้องรอป้อนเอานกใส่พะเนียด
โอ้ย
นะครับ
แบบนั้นไม่ต้องไปเรียนหรอก
ใช่ครับไม่งั้นเวลาไปต่อกับเพื่อนก็จะไม่ได้เอานกใส่ถุงไปใส่ถุงไปมันก็จะไม่ดิ้นในถุงเพื่อนก็จะไม่สังเกตเห็นเลยครับพี่น้อง
เรื่องว่าผมว่า
อ่า
พันยามูได้สิบ่เที่ยวเอาแต่สาวเอาแต่สาวลงตีเขาได้หาตัวก็สิไปเที่ยวรูดแต่สาวนกสิบ่ปานนกขุมมันติ
<laughs> ครับผม
เอาไปเสี่ยง
ครับโอเคครับก็ต้องขอขอบคุณท่านนะครับที่ ท่านอยากให้ช่องนั้นมันแบบว่ามันเห็นชัดเจนครับเอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ให้ผมถูกลอตเตอรี่สักงวดก่อนแล้วกันนะครับก็คงจะจัดให้
ผมไม่ ได้สนใจเลย โตจุดนั้น
ครับ
ที่ชัดว่าชัดผมไม่ได้สนใจว่าพี่นั่นผมสนใจวงเนื้อหาของนก แต่เบิ่งคือยังเขาเบิ่งพระนะ
ครับ
คนเบิ่งไปเพิ่นเขาเจ้าสิว่า เขานั่นเป็นพระนั่นแต่ว่าที่เนี่ยพระที่เบิ่งนั่นมันเป็นพระของเหรียญแท้เหรียญจริงแหละเนี่ยในมันจริง เนี่ยในก็คือนก
ครับ
ก็พระเนี่ยคือกันนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าเฮาเบิ่งไล่เบิ่งสลับมันเบิ่งตัวที่มันเฮาสิบ่เสียเปรียบเขาการเฮาสิไปเบิ่งนกของเขา
เพราะว่า ครับ ครับ
บาดนี้ถ้าเฮาเบิ่งเป็นแล้วเฮาได้เปรียบเขาเด้
ครับ
จากนกตัวนี้เขาเบิ่งบ่เป็นบัดนี้เขาเบิ่งเป็นดีบ่ดีเขาได้อ้างนี่เอาอ้างกับมันเฮาก็เบิ่งเป็น เอาอ้างนี่คือที่อาจารย์ว่านี่แหละเฮาสังเกตเบิ่งกับอาจารย์นี่ว่า คิ้วมันนี่ สอตามันนี่ นี่มันอันนี้เขาเจ้าก็ว่าแม่นกันนี่เขาเจ้าโทรมาหาผมดูดิอาจารย์นี่อันนี้ก็ได้
ครับ
เขาเจ้าก็ว่าได้ผลแม่นคืออาจารย์ว่าอยู่เขาเจ้าบ่สังเกตเบิ่ง
ครับผมอ่ะเอาละพี่น้องครับก็เดี๋ยวจะ ยืดความยาวสาวความยืดเนาะ
สร้างเขาเจ้าว่า
ก็ แล้วแต่ความคิดครับพี่น้องครับ
แม่นหาผมสิผู้ใดบ่ได้หรอก
ครับมันห้ามความคิดไม่ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ มาแบบว่าโกรธหรือว่า ให้ท่านนะครับแต่ผมพลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสนะครับเพราะว่าบางทีผมก็ลืมบางทีผมก็ลืม เรื่องถึงแบบว่าเอานกไปใส่พะเนียดก็คือซึ่งผมไม่ได้คิดเลยจุดนี้มันก็เลยลืมบางทีเราทำคลิปอาจารย์แหลม
แม่น
เพราะว่ามันเป็นข้อห้ามเลยนะครับข้อห้ามเลยนะว่าเอานกไปใส่พะเนียดนี่คือนกคุณไม่เก่งแน่นอนนะครับผมบอกเลยต้องรอเราป้อนตลอดนะครับเนาะ
ถึง ครับถึง
ก็ไว้ไปในนี้ครับพี่น้องครับอาจารย์แหลมอย่าลืมพกนกไปเยอะๆนะ
โอ้เดี๋ยวเสียไปไลฟ์คือยังเราคุมแล้ว
<laughs> ก็คนที่ต่อกับเราเขารู้ดีครับคนที่ต่อกับเราเขารู้ดีนะครับคนที่ออกต่อกับเรานี่ก็คือผมก็ไม่ได้ต่อเฉพาะผมคนเดียวนอกจากแล้วผมก็ไปตามทีมงานต่างๆได้ก็คือได้
ครับ ครับครับ แม่นครับแม่น แม่น ได้คือได้บ่
ครับไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับก็คือ
แม่น
ทีมงานที่ร่วมงานกับผมคือทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นยังไง
แม่น เพราะว่าเฮาไปเรียนนกเนาะเฮาบ่ได้ไปเรียนด้วยนั่นเนาะ
นะครับ ครับผมไม่ได้ทำคลิปคนเดียวนะครับที่จะพอจะโกหกได้นะครับผมทำคลิปแบบทั่วประเทศนะครับผม่เอาละพี่น้องครับก็ไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิป
แม่น บ
จะได้ทำคลิปดีๆนะครับที่ไม่โกหก
ครับ
นะครับไม่หลอกลวงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปก่อนครับผมอาจารย์แหลมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ